มาเร็วจริงๆครับพ่อคุณแม่หลังจากที่เควินเดอบรอยน์ประกาศจะอำลาซิตี้ครับเดวิดแบ็คแฮมเดินหน้าลุยจีบเดอบรอยน์เลยครับหวังเอามาประสานงานกับเลโอเนลเมสซี่นะครับแฟรนไชส์อินเตอร์ไมอามี่ครับซึ่งมีเดวิดแบ็คแฮมอดีตกองกลางคนดังเป็นเจ้าของร่วมครับกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอชักจูงเควินเดอบรอยน์ครับว่าที่เพลย์เมคเกอร์ฟรีเอเย่นต์ระดับโลกครับมาร่วมงานกับลีโอเนลเมสซี่ครับเพื่อล่าความสำเร็จนะครับผมถ้ามาจริงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความสำเร็จอย่างเดียวครับเม็ดเงินครับรวมถึงแฟนบอลจะมากขึ้นอีกเยอะเลยครับรายงานจาก อี เอส พี เอ็น เอฟ ซี ครับว่าหลังจากเควินเดอบรอยน์ประกาศลาซิตี้หลังสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ครับก็มีหลายค่ายในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐแสดงความสนใจล่าสุดคือทีมอย่างอินเตอร์ไมอามี่ครับแหมบอกตรงเลยมาตามนัดเลยครับทีมนี้เพราะทีมนี้ณเวลานี้คือทีมที่น่าสนใจที่จะไปค้าแข้งด้วยครับและก็น่าดึงดูดใจมากๆครับนักเตะชื่อดังไปเล่นให้มากที่สุดอีกทีมหนึ่งครับเพราะพี่แบ็คเขาเนี่ยให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่นักเตะต้องการจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นเงินทองแล้วที่สำคัญครับการใช้ชีวิตในอเมริกาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ slow life นะครับผมเราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระไม่ค่อยมีพวกบ้าดาราเท่าไหร่ที่แอดบอกว่า slow life นี่คือ slow life สำหรับคนมีสตังค์นะครับ <laughs> ใครไม่มีสตังค์นี่โอ้โหต้องใช้ชีวิตเร่งรีบยิ่งกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาประเทศอื่นเขาหลายสิบเท่านะครับแล้วถ้าไปเล่นจริงๆนะครับบอกเลยนะครับว่าเควินเดอบรอยน์เลโอเนลเมสซี่หลุยส์ซัวเรสอย่างเนี้ยแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนเนี้ยโอ้โหจะเป็นทีมที่แบบน่ากลัวที่สุดในเมเจอร์ลีกอีกทีมหนึ่งเลยครับแล้วจะสามารถดึงดูดเม็ดเงินแฟนคลับได้อีกมากโขอย่างแน่นอนครับมันเป็นอีกหนึ่งการตลาดนะครับซึ่งพี่แบ็คเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วครับเรื่องนี้สำหรับผมมองว่าครับความน่าจะเป็นของเควินเดอบรอยน์เนี่ยตอนนี้มันไม่ใช่มีข่าวกับแค่ทีมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์มันยังมีข่าวกับทีมในซาอุดิอาระเบียด้วยนะครับแต่ถ้าผมให้เดาถ้าให้ผมเดาใจเควินเดอบรอยน์ผมว่าแกไปอเมริกามากกว่าไปซาอุเพราะแกไม่ใช่นักเตะหน้าเงินครับแกเป็นคนที่เงียบๆชอบชีวิตสะดวกสบายชอบชีวิตที่เงียบสงบผมว่าแกน่าจะไปเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์มากกว่าครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรครับคิดว่าเดอบรอยน์จะไปซาอุหรือว่าไปอเมริกาครับรอดูกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิป